กระต่ายบินได้กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่เขียวขจี อากาศสดชื่น มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นคือเจ้ากระต่ายน้อยที่ชื่อว่า เจ้าจุ๊บแจง เจ้าจุ๊บแจงเป็นกระต่ายขาวขนปุกปุยนุ่มนิ่ม ที่มีนิสัยขี้สงสัยและชอบจินตนาการ ทุกวันมันจะกระโดดไปตามทุ่งหญ้า แล้วมองดูนกบินอยู่บนฟ้า โอ้ยถ้าข้าบินได้ก็คงดีเนาะ จะได้ไปดูยอดไม้ ไปดูเมฆ ไปเล่นกับสายลม วันหนึ่งขณะที่จุ๊บแจงนั้นนั่งเหม่อมองนก นกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าปีโป้ ก็บินลงมาเกาะกิ่งไม้ใกล้ๆ เจ้ากระต่ายทำไมเจ้ามองข้าจังเลย เจ้าปีโป้ถาม ก็ข้าอยากบินได้เหมือนเจ้านะสิ จุ๊บแจงตอบด้วยเสียงเศร้าๆ ปีโป้หัวเราะเบาๆ กระต่ายจะบินได้ยังไงกันล่ะ เจ้าขาใหญ่กระโดดเก่งก็พอแล้ว แต่จุ๊บแจงไม่ยอมแพ้ มันไปขอเศษใบไม้เถาวัลย์และกิ่งไม้มาทำเป็นปีก ผูกไว้ที่ขาหน้าแล้ววิ่งไล่ลม หวังว่าจะโบยบินขึ้นไปให้ได้ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆ อย่างเต่านกเขาแมวและกวางต่างพากันขับขันหัวเราะกันใหญ่ เจ้ากระต่ายอยากบินได้งั้นหรอ <laughs> ทุกคนว่ายังไงกันล่ะ กระต่ายบินได้ไหม เจ้าจะบินได้จริงๆหรอ แต่มีอยู่ตัวเดียวที่ไม่หัวเราะก็คือนางฟ้าป่า นางฟ้ายิ้มและคิดอยู่ในใจ เจ้ากระต่ายตัวนี้ช่างมีความฝันและตั้งใจจริง คืนนั้นขณะที่จุ๊บแจงหลับอยู่ใต้ต้นไม้ นางฟ้าป่าก็ปรากฏตัวพร้อมกับเสียงกระซิบ เจ้าจงหลับให้สบาย พรุ่งนี้ข้าจะให้เจ้าได้ลองบินดู รุ่งเช้า จุ๊บแจงตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวเบาเหมือนขนนก มองดูที่หลังของตนเอง ปีกใสๆ คล้ายปีกผีเสื้อโผล่ขึ้นมา ว้าว นี่ปีกของข้าเหรอ มันรีบกระโดดรับกระพือปีก ครั้งแรกยังเซอเซอเซเซ แต่พอครั้งที่สามก็พยายามลอยขึ้นจากพื้นได้ และบินวนได้จริง สัตว์ทั้งป่าต่างพากันตกตะลึง ดูนั่นสิ เจ้ากระต่ายบินได้ จุ๊บแจงบินเล่นอย่างสนุกสนาน มองเห็นยอดไม้ ดูก้อนเมฆ และเล่นในสายลมอย่างสมใจ แต่เมื่อเย็นใกล้ค่ำปีกวิเศษก็ค่อยๆหายไป นางฟ้าป่าปรากฏตัวอีกครั้ง เจ้ารู้หรือเปล่า จุ๊บแจง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าเจ้าเคยบินได้หรือไม่ แต่ว่าความตั้งใจและไม่ยอมแพ้ของเจ้าต่างหากที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นกลายเป็นจริง จุ๊บแจงยิ้ม แม้จะไม่ได้มีปีกแล้ว แต่มันก็ไม่เศร้าอีกต่อไป ข้าขอบคุณที่ทำให้ข้าได้รู้ว่าตราบใดที่เรามีความฝันและไม่หยุดพยายาม สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ หลังจากนั้นเจ้ากระต่ายน้อยจุ๊บแจงก็เลิกอิจฉานก เพราะกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขในแบบของตนเอง พร้อมกับเล่าเรื่องวันวิเศษนั้นให้กับสัตว์ตัวอื่นๆฟัง เป็นนิทานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ แม้บางสิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ แต่หากเรามีความฝัน กล้าลองและไม่ยอมแพ้ โอกาสดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และจงภูมิใจในตนเองในแบบของตนเอง เพราะทุกสิ่งล้วนมีคุณค่าในแบบของมัน จบบริบูรณ์